นี่คือบานประตูของวัดประยงค์กิตติวนาราม ทำจากไม้2แผ่นใหญ่สูงมาก เนี่ยประตูทางเข้าทางเดียว มีหน้าต่างอยู่8บานด้านละ4ถือเป็นโบสถ์มหาอุด มหาอุดแปลว่า สุดยอดของความ ของโบสถ์ว่างั้นเถอะ เป็นโบสถ์ที่สร้างแล้วมีปริศนาธรรมซ่อนเอาไว้อยู่ นะไม่ใช่อุดหนังเหนียวนะมหาอุด โบสถ์มหาอุดนั้นมองในแง่ไสยศาสตร์ก็คือหนังเหนียว ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า แต่ถ้าด้านแง่พุทธศาสตร์ก็คือเป็นโบสถ์ที่ ซ่อนปริศนาธรรมให้เราปิดทวารทั้ง5เปิดทวารที่6ไว้ คือใจและดักจับกิเลสปิดหู ปิดตา ปิดตาหูจมูกลิ้นกายเหลือไว้แต่ใจ มหาอุดเป็นอย่างนั้น มันต้นเหตุมาจาก เรื่อง ของมาจากปฐพีดกเนี่ยเรื่องฤาษี จับเหี้ยเด็กจับเหี้ย ปิดรูเหี้ยให้หมดเปิดไว้รูเดียว เหี้ยมันต้องออกทางนั้นใจคนก็เหมือนกัน ใจคนเนี่ยถ้าเราปิดทุกทวารและดักจับทางใจก็จะจับกิเลสได้ เป็นปริศนาธรรมแต่เดี๋ยวนี้คนไทยจะถือมหาอุดก็คืออุดหนังเหนียว <laughs> นะแต่มหาอุดจริงๆก็คือ โบสถ์ที่ซ่อนปริศนาธรรมเรื่องปิดหูปิดตาคืออย่างที่สุภาษิตเขาบอกว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างหุบปากเสียบ้างแล้วเราจะสบาย ต้องมาดูเห็นกับตา แค่ ฝาผนังโบสถ์นี่ก็อัศจรรย์ เพราะว่าซ่อนด้วยปริศนาธรรมมากมาย นี่อักขระเยอะเลย เป็นบาลีอักษรขอม ขอมโบราณก็คือไทยขอมแหละ นี่ แปลกมากแนวคิดนี้มาจากท่านเจ้าวาด เจ้าวาดก็ได้แนวคิดมาจากเทวดาอีกทีหนึ่งจากเทพอีกทีหนึ่ง มนุษย์นี่คิดไม่ได้ บาลีขอม วัดประยงค์กิตติวนารามหนองจอกหนองจอก ต้องมาดูให้เห็นกับตา อยู่ไกลหน่อยแต่ว่าถ้ามาแล้ว รู้สึกว่าคุ้มที่มา น่าอัศจรรย์ Unseen Thailand ได้เลยเป็น Unseen Thailand ได้
เปิดหน้าต่างอยู่ครับก็จะไม่ได้แสง